ฮัลโหลมาหวัดดีกันยาม <clears throat> เที่ยงเที่ยงนะคะลูกค้ายามที่แบบกำลังร้อนๆแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะคะลูกค้านะ อ่ะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอ ชุด บานหน้าต่างนะคะลูกค้าเป็นบานหน้าต่างเก่าโบราณนะคะ โบราณมากๆอายุเป็นแบบร้อย เป็นร้อยกว่าปีนะคะยายบอกอย่างนั้นนะคะสำหรับบานชุดนี้นะคะลูกค้าเอาเราไปดูความสวยงามใกล้ๆกันเนาะ นะคะจะเป็นไม้รวมนะคะลูกค้าไอ้ส่วนไอ้ไอ้ส่วนเอ่อวงกบตรงนี้จะเป็นไม้สักนะคะลูกค้านะ ส่วนบานจะเป็นไม้รวมน่าจะเป็นไม้เต็งนะคะลูกค้า บานจะเป็นไม้เต็ง นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ อ่าบานนี้ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะเป็นแบบ จะเป็นชุดนะลูกค้าจะเป็นชุดแบบ แบบแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่า คือหลุดนะคะลูกค้าโครงเขาหลุดมาอย่างนี้นะคะ <coughs> เพราะว่าเก่ามากๆเลยนะคะ <coughs> โอ้ยกลางทิ่มคอนพูดไม่ค่อยออกเลยลูกค้าวันนี้ อันนี้จะเป็นโครงนะคะโครง ที่ฝาข้างในเนี่ยหลุดนะคะนะคะ อันนี้จะเป็น ไม้รวมนะคะลูกค้าไม้เต็งทั้งหมดเลยนะคะชุดนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะลูกค้านะแต่ส่วนฝาฝาซึ่งจะเป็นแบบนั้นนิชาเก็บ เก็บมัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝาที่เป็นชุดๆแบบโค้งที่เหลือแต่โค้งแบบนี้นะคะ อ่าอันนี้นิชาจะเก็บจัดให้หมดแล้วนะคะลูกค้า นี่นะคะอาจจะเป็น บานเต้านะคะ บานเต้าเป็นไม้เต็งทั้งหมดนะคะลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือจะหลุดนะคะ อ่าสำหรับ วงกบของเขาจะหลุดหมดนะคะลูกค้าเพราะว่าจะเป็นไม้รวมเนาะแล้วรู้สึกว่าจะนานมากๆแล้ว โดนแดดโดนฝนก็จะไม่ค่อยเหลือนะคะลูกค้านะ อ่าแล้วก็จะมีชุดหน้าต่างที่ว่า อ่ายังใช้งานได้เลยนะคะลูกค้าชุดนี้สวยๆเลยนะคะลูกค้า เปิดปิดได้ปกตินะคะสวยงามเลยนะคะ อ่าแล้วก็จะมี อ่าชุดนี้นะคะลูกค้านะ ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดอ่าแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้จะกว้างอยู่ที่สามเมตรนะคะสามเมตรยี่ สูงสองเมตรสิบนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็น ตีฝานะคะลูกค้าตีตีฝาเป็นฝาไม้เต็งนะคะลูกค้านะ ฝาไม้เต็งอ่ะเห็นไหมคะอันนี้จะเป็น อีกหนึ่งชุดนะคะที่สมบูรณ์นะคะลูกค้า ชุดนี้จะเป็นหนึ่งชุดที่สมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็ ประตูเขาจะสูง จะสูงอ่า ชุดนี้จะเป็น ความสูงจะมีเท่าไหร่เนี่ย สูงสองเมตรสิบนะคะ ลูกค้าคือความสูงทั้งบานเลยนะคะสองเมตรสิบนะคะ แล้วก็ เอ่อกว้างอยู่ที่สองเมตร สองเมตรสองเมตรแปดนะคะ รวมวงกบนะคะ สองเมตรแปดซึ่งบานนี้ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ดูลวดลวดลายนะคะ คือสมัยโบราณจริงๆนะคะ ร้อยกว่าปีนะคะ ยายอ่ะเขาแปดสิบกว่าแล้วนะลูกค้าอันนี้สมัย แม่ของยายนะเอาจริงๆคือสมัยแม่ของยายนะคะ ไม่ใช่สมัยยายเลยนะคือสมัยแม่ของยายยายบอกว่า รื้อจากบ้านแม่ของยายอ่ะ เอามาทำอยู่ที่บ้านยายต่ออย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นมรดกตกทอดมานะคะ นะจะเป็นไม้ ไม้รวมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวราคานิชาจะจัดนำเสนอไปแบบ อ่ะ จัดโปรกันไปแบบถูกๆนะลูกค้านะ ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จอ่ะ จะมีอยู่ แปดชุดนะคะ ลูกค้าจริงๆแล้วอยู่แปดชุดแล้วก็ อันนี้ฝานะลูกค้านะ ฝาที่นิชา นี่นะคะ ฝาของบานเฟียมนะคะ อันนี้นิชาเก็บมัดไว้ให้ลูกค้านะคะนะลูกค้าไป ซ่อมแซมประกอบเอานะคะ สามฝานะคะที่จะต้องซ่อมนะคะ แล้วก็ซื้อ ไม้วงกบนะคะหน้าสามนะคะ ไม้วงกบหน้าสาม น่าจะต้องซื้อแค่ไม่กี่ตัวนะลูกค้านะ สามชุดนะคะ เพราะว่านอกนั้นจะผุหมดแล้วนะคะลูกค้าแล้วก็จะมี อ่ามีบานหน้าต่างเต็มบานอีกหนึ่งบานนะคะคือ บานหน้าต่างบานหน้าต่างนี่คือสมบูรณ์หมดเลยนะคะสามชุดคือสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ที่แบบเป็นบานแบบนี้อยู่สองชุดนะคะลูกค้านะอีกชุดหนึ่งจะจะเหลือแต่บานนะลูกค้านี่นะคะ นี่นะคือบานที่ปิดเปิดได้นะนี่เหมือนที่ใช้อยู่นี่มันปิดไม่ได้นะคะลูกค้าเป็นบานโบราณแบบ มันจะต้องปิดอย่างนี้นะคะอ่ะ หนึ่งบานก่อน แล้วก็ต่อมาก็จะเอาบานนี้เข้ามาอย่างนี้ค่ะลูกค้าเนี่ย แต่ปิดได้หมดนะคะ ซึ่งจะต้องมีคนอยู่ข้างหลังเพราะเขาไม่มีกรนะลูกค้า อย่างนี้นะคะ นี่นะคะสวยๆคือสมบูรณ์เลยนะคะส่วนไอ้ข้างล่างจะเป็นเต้านะลูกค้า แต่ว่าช่างโบราณนี่ชาไม่เข้าใจคือ เขากลับบานเต้าที่แบบที่เป็นเต้าอยู่ข้างในนะคะเอาบานที่แบบอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ข้างนอกงงงงมากนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดู อันนี้นะคะเห็นไหมคะจะเป็นเต้าสวยเลยจะอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เต้าไม้แผ่นเดียวจะอยู่ข้างในอืม <laughs> ไม่โชว์เอาไว้ในห้องอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ นะคะส่วนข้างนอกเขาไม่ไม่โชว์นะคะ เขาไม่ไม่ไม่กลับเต้านะข้างนอกจะเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วลูกค้า นี่นะคะ เต้าสวยๆจะอยู่ข้างในนะคะแล้วก็มันมีบานนี้อีกนะคะลูกค้า ส่วนความกว้างยาวเดี๋ยว อ่านิชาวัดให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีบานนี้อีกหนึ่งบานนะคะลูกค้า เอ่อ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดจะรวมอยู่แปดบานนะคะลูกค้า โอ้โห นอนกันตามอัธยาศัยนะคะลูกน้อง ถึงเวลาพักผ่อน พักผ่อน อ่า ทั้งหมดจะมีอยู่แปดชุดนะคะ ลูกค้า ตามที่นิชาบอกไปนะคะ นี่เนี่ย สวยๆกันเลยนะคะ เรามาจัดโปรกันแบบถูกๆไปเลยนะลูกค้านะ อ่ะ นี่นะคะ ความสวยงามนะคะสำหรับบานนี้คือ อ่า เป็นบานหน้าต่างที่เต็มเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามจริงๆนะคะ ลูกค้านี่นะคะ แต่ชุดนี้แปลกมากชุดนี้เอาเต้าออกนะคะนี่ ชุดนี้เขาจะเอาเต้า <laughs> งง งงกับช่างมากๆเลยนะคะ ช่างโบราณงงมาก ข้างในออกข้างในเออ อันนี้ใส่ถูก เอาเต้าออกข้างนอกนะคะ แต่ทุกบานเขาจะเก็บเต้าข้างในหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ความงามของเขา ความงามของช่างโบราณแล้วเขาจะ ทำประตูโบราณโบราณอย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นิชาขอนำเสนอจัดไปเลยนะคะ แปด แปดชุดเนี้ยหมื่นสองนะลูกค้า ราคานี้ฟังไม่ผิดนะคะ ลูกค้านะ แต่นิชาไม่รวมส่งนะ นะคะ อ่า ค่าส่งก็ตามระยะทางนะคะ ลูกค้า แล้วแต่ถ้าเราส่งกันหลายเจ้าก็อาจจะถูกลงนะคะ ค่าส่งไม่แพงมากนะคะสำหรับนิชานะคะ สามพันถึงห้าพันแค่นั้นนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ดู ดูกรนะคะ ลูกค้านี่ กรเป็นแบบโบราณโบราณอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ แปดชุดหมื่นสองนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะ